ป๊าดทางนี้ก็เห็ด เห็ดระโงกเห็ดระโงก เห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกเหลืองครับพุ่นนะ เอ้ยพี่
มีแต่เหลืองก็มีค่ะมาค่ะสิเลือกให้จ้าหรือมักแต่ไข่บ่ค่ะ
อ๋อติโต สองร้อยห้าสิบเด้อครับ
สิเลือกแต่ไข่ให้จ้ะเอาเฮ้ยบ่ถึง
เลือกได้เด้อพี่น้องครับเพิ่นให้เลือกอยู่เด้อ โลละสองร้อยห้าบรรยากาศตลาดท่าด่านลานดอกจานครับอำเภอเขมราฐ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศ การค้าขายทั้งนี้ครับเป็น อาหารป่าตามฤดูกาลนะได้ยินข่าวว่าช่วงนี้เห็ดออกครับ เดี๋ยวผมพามาอัปเดตเบิ่ง ตลาดท่าด่านลานดอกจานเพิ่นเปิดทุกวันนะครับเปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุด เริ่มขายตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงประมาณ บ่ายสี่โมงบ่ายสี่โมงแลงนะครับบ่ายสี่โมงเย็น โดยประมาณครับถ้าเฮ็ดหลายเพิ่นก็จะขาย นานกว่าหันนะค่ำๆไปพุ่นละครับ อ๋อพอมีอยู่เด้อครับเห็ดกำลังออกครับช่วงนี้ มีหลายอย่างนะครับเห็ดระโงกเห็ดไข่ ตัวนี้เห็ดไข่จังเป็นเห็ดผู้ใดบุ <laughs> เท่าใดแม่ธงละร้อยบ่ครับเนี่ย ทุกอย่างเลยแม่นบ่ครับ
อันนี้ร้อยหก
อ๋อมีแต่เห็ดระโงกร้อยหกสิบบาทเนาะ ตัวนี้เห็ดผึ่งท่ามบ่ครับผึ่งท่ามผึ่งตับเต่าบ่ ผึ่งท่ามเนาะครับแบบนี้เนาะ ร้อยเดียวร้อยเดียวเด้อครับเพิ่นปอกลำอิหยังบุนั่น ลำอีพุกบริการปอกให้นำ ของป่าครับช่วงนี้
อีสานบ้านเฮา
ของป่าอีสานบ้านเฮาเอาไปหนึ่งเนาะครับแบบนี้เนาะ
แม่น
ไปหนึ่งไปออมเนาะอืมไปหนึ่งไปออมครับ
เศร้าบาท
คันแม่นสมัยเฮ็ดเพาะอ่อนก็ออมใส่เฮ็ดเพาะ ยี่สิบบาทครับนี่แหละของขายบ้านเฮา ตลาดลานดอกจานนี่เพิ่นขายอยู่ทุกวันทุกวันเลยครับไม่มีวันหยุดแล้วแต่ผู้ใดสิหาสินค้าได้อะนะ ว้าดเห็ดระโงกทางนี้กำลังงามเลยจ้ะเนี่ย อืมเห็ดระโงกเห็ดผึ้งทำ เป็นยังไงครับคือ
หลายหลายข้างในหลายอยู่ครับ
ปะที่
เห็ดระโงกหลายหมด
รอนำกันอีก
รออีก ฝนกับสิมาว่าฝน
<laughs> เออฝนมาตกยำเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่น
อันนี้เบิ่งนี่ไข่งามๆเลย
อืม
เก็บเป็นจานละร้อยเศร้า
แม่ได้หยังน้อในตาเต็มตาเลยป้าดมาเก็บเห็ด
มาเก็บเห็ดได้ฮอดเห็ดเพิงได้ฮอด
<laughs> เก็บเก็บจนพ่อแล้วแม่เรา
ใหญ่แล้ว
<laughs> หมู่บักใหญ่เต็มกระตาอาญะเลย ครับผู้ใดอยากได้มาเก็บอยู่ป่าปูนลานดอกจานเขมราฐเด้อครับ บ่ยาก ถือเงินมานำแม่นได้รถถือเงินไพ่ตามาใส่เอารถครับเต็มตาแน่นอน ป๊าดทางนี้ กำลังงามเลย จานเท่าใดบุไหมค่ะ
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาทเป็นกิโลเลยบ่ครับหรือว่าครึ่งกิโล
บ่ได้ขายแต่เงินนั่นแอดแอดอย่างเงี้ยหมด
<laughs> กากหลาย
บ่ได้ขายกับเงินเอ็ดแอ
เป็นโลสองร้อยสี่สิบบาท
ว่าอ่ะจ้ะแม่
ตัวนี้เพิ่นขายเพิ่นเฮ็ดเป็นจานเป็นจานให้นะครับ หลายอยู่เด้อครับผู้ใดที่เข้ามาทางร้านดอกจานเขมราฐช่วงนี้เห็ดระโงกกำลังออกเห็ดระโงกรอบนี้ออกมาก็มีแต่งามๆอยู่ครับงามกำลังตุ่ม
เลือกเอาค่ะเลือกเอา
อืม กำลังงามกำลังงามครับ
จานหนึ่ง
จานละร้อยสี่สิบเป็นเห็ดระโงกรวมก็มีเด้อครับเป็นขาวกับเหลืองฮะนะรวมกันทางนี้เห็ดผึ้งทามผึ้งทามครับโอ้กำลังคึกคักครับบางหันฝนตกเพิ่นว่าแม่ค้าว่าฝนมาตกยำลูกค้าลูกค้ากำลังกลับเข้ามาใหม่เฮ็ดมาก่อนฝนหน่อยหนึ่งบ่แม่ <laughs> โอ้ยเนาะลูกค้ากำลังมาฝนมาเพิ่นก็หยุดคือก่อนเอาเพิ่นกำลังเข้ามาครับช่วงนี้ช่วงบ่ายๆเด้อพี่น้องครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆครับ
มันมาซื้อให้แน่น่ะเอ้ยเฮ็ด
อู้ยละโงกตัวนี้ล้างแล้วล้างแล้วก็มีเด้อครับทางนี้จานเท่าใดครับที่เฮาล้างแล้ว
จานละร้อย
โอ้เป็นกิโลนะครับเนาะโอ้ถุงละหนึ่งกิโลเด้อครับหนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบบาทครับเนี่ยเป็นเห็ดระโงกเหลืองกับขาวครับร่วมกันขาวเหลืองรวมกันเห็ดมาก่อนฝนน้อยหนึ่งหลายอยู่เด้อครับร้านดอกจานช่วงนี้
เอาเด้อแม่เด้อเฮ็ดเด้อเฮ็ดผึ่งกันใหม่ๆเด้อนี่มาใหม่
อืมเห็ดผึ้งก็ใหม่ๆเลยที่นี่มันก็จะมาเรื่อยๆบ่ครับช่วงนี้แม่นบ่
ๆมันก็มานี่ล่ะช่วงเดียวนี่ล่ะก็เบิด
อืมครับ
มาเบิด
อ๋อช่วงนี้เห็ดกำลังเข้ามาครับเนี่ยไผครับไผจะมาก็มาช่วงนี้เด้อครับเนี่ยเห็ดกำลังเข้ามาหลายครับส่วนมากแล้วบ้านเราเพิ่นก็จะเลาะเข้ามาหาเห็ดกันนะหวายหวายหวายแช่น้ำไว้แล้วมีหวายนำเด้อครับแบบบ่ทันได้ปลูกเอ้ยบ่ทันได้ปอกให้นะเอาไปแกงไปอ่อมป่ะเดี๋ยวผมพาเขามาชมบรรยากาศทางในพี่ครับบ่ได้มานานแล้วครับร้านดอกจานอำเภอเขมราฐหลังจากที่พากันไปทางช่องตะอูนะครับข้ามไปทางลาวแหน่กับไปทางนครพนมแหน่ครับนครพนมสกลนครมื้อนี้มีโอกาสได้เลาะเข้ามาทางร้านดอกจานครับมาอัปเดตเบิ่งสินค้าทางนี้นะตัวนี้เป็นแมงจักจั่นนางจักจั่นครับแมงแคงคอโตอ่อนโตแก่จิรอจิโปมอ๋อทางนี้ไม่เห็ดหยังนี่เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งอะไรเนี่ย เห็ดผึ้งทาม ขอเบิ่งนำแหน่เด้อแม่ค้า เพิ่นกำลังแพ็คบ่ <laughs> กำลังแพ็คส่งลูกค้าครับบ้านนี้เพิ่นส่งมีบริการส่งนำเด้อครับ <laughs> อันไหนก็ครับเนี่ย บ่ครับรอบหน้าพุ่นล่ะยังบ่ทันเบิด <laughs> ฮอดได้หลบมาจากทางสกลครับ ไปกับนั่นล่ะทีมต้นกล้า ต้นกล้ากับบ่บ่ครับบ่เห็นกัน แม่นครับกับไอ้เก่งกับไอ้บ่าวต้นกล้า มีเห็ดปวกเฮ็ดหยังอยู่เด้อแต่ว่าเพิ่นแพ็คส่งสงสัยเพิ่นมีออเดอร์เบิดแล้วเด้อครับนะ เห็ดปลวกเห็ดปลวกเพิ่นแพ็คส่งร้านนี้เพิ่นส่งเด้อครับ เบิ่งพุ่นนะ เอ้ยเห็ดผึ้งทาม นี่จะเป็นเห็ดผึ้งทาม ส่งแทบทุกร้านเลยครับร้านดอกจานเขมราฐเพิ่นมีทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่ง ช่วงนี้เห็ดระโงกครับเห็ดระโงกกับกับเห็ดผึ้งถ้ำนะพี่น้องครับมันกำลังเข้ามาช่วงนี้ เออพี่เพิ่นเฮ็ดเป็นธงเป็นธงเป็นถุงเลยนี่
สองร้อยห้าสิบจ้า
กิโลละสองร้อยห้าสิบ เป็นระโงกเหลืองระโงกขาวครับร่วมกัน
เอาเลือกเอาเลือกเอาลูก
<laughs> งามๆครับ เห็ดมาใหม่ๆเข้ามาใหม่ๆ กิโลละสองร้อยห้าสิบ มีเด้อครับช่วงนี้เห็ดร้านดอกจานเขมราฐครับกำลังเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ฝั่งนี้โลละสองร้อยสามสิบบาท <laughs> สองร้อยสามสิบครับทางนี้ ระโงกเหลือง ระโงกเหลืองระโงกขาว ทางนี้แม่เป็นไดน้อคือบ่มีอันเห็ดคือเพิ่นมื้อนี้
บ่ได้เอาเฮ็ดเด้อค่ะ
โอ้ แม่บ่มีเห็ด
หลายบ่ค่ะ
โอ้ช่วงมึงหันบ่ <laughs> เอา
อีหยัง
พี่ ทางพี่เพิ่นมี แมงอิหยังก็ล่ะแมงแข้งแมงแข้งคอ ตั๊กแตนมีเด้อครับ ซื้อถือขายแพงขายเด้อเนาะครับคันซื้อแพงขายถูก <laughs>
มีหมองอยู่
แมงตั๊กแตนถุงเท่าใดครับตั๊กแตนเฮา
แปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาท
อันแม่งอันนี้ แปดสิบบาทคือกัน
แปดสิบคือกัน
บ่พี่กันสิบ
แมงจักจั่นตำแจ่วหอยบ่แม่นแมงจักจั่นแมงแข้ง
แม่น้อง
แมงแข้งแมงแข้งครับโอ้ฝนสิมาอีกบ่คือเหมือนๆมาล่ะ ฝนก็อยากตกอยากลงเม็ดจักหน่อยครับ
หมูป่าด้วยค่ะน้องงัวก็มีด้วยจ้า
หมูป่าน้องวัว
ใหม่ๆสดๆจ้าน้องงัวสมองงัวยังยางละโลค่ะ
ใหม่ๆใหม่ๆครับแม่ แม่เพิ่นขายประจำนะครับพวกน้องงัวหมูป่า
ค่ะหมูป่ามาใหม่ๆจ้า
แม่ขายเท่าใดเห็ดระโงกมื้อนี้
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบคือกันครับ สองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาท
เหลืองปนครึ่งต่อครึ่งเหลือง
เหลืองขาวปนกันร่วมกัน เอาหลายมี ลดราคาด้วยครับ
นั่นยกถุงละสามโลสี่โลน่ะกระโดดอยู่จ้าส่งให้อยู่ค่ะ
ป๊าดทางนี้สามโลสี่โลเลย จังใดครับมันถุงใหญ่ๆนะ
โลละสองร้อยห้าสิบค่ะ
ตัวนี้ถุง
ค่ะนี่ค่ะเต็มใหม่ๆ
สามกิโลสี่กิโลบ่ห้าโลบนบ่เพิ่นเฮ็ดไว้นะ ละโงกขาวละโงกเหลืองครับถ้ายกถุงใหญ่ๆเนี่ยเพิ่นก็จะมีแบบ ซ้ำว่าเพิ่นขายราคาส่งนะ คล้ายๆก็ว่าเป็นราคาส่งเลยครับพี่ เอ้ยพี่ครับ ดอกงามๆครับ
อยากแต่ไข่ก็เลือกให้เด้อค่ะมีแต่ไข่ก็มี
เป็นเห็ดร่วมเด้อพี่น้องครับเห็ดร่วมๆกันเห็ดละโงกเหลืองละโงกขาว มาใหม่ๆครับตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐมาเนี่ย บรรยากาศมันฝนจะตกอีกละ ฝนเพิ่งหยุดตกไปบางหันครับ เอ้ยพี่
มีแต่เหลืองก็มีค่ะมาค่ะสิเลือกให้จ้าหรือมักแต่ไข่บ่ค่ะ
อ๋อติโต
แต่ไข่
สองร้อยห้าสิบเด้อครับ
บ่ค่ะจักโลค่ะสิเลือกแต่ไข่ให้จ้ะเอาให้บ่ถึงโลก็บ่สั่งให้เพิ่น
เลือกได้เด้อพี่น้องครับเพิ่นให้เลือกอยู่เด้อ
เลือกไข่
โลละสองร้อยห้าสิบบาท เอาแต่ไข่ก็ได้หรือจะเอาแบบร่วมแบบมีดอกตูมดอกมีดอกตูมมีไข่นำก็ได้นะครับ อยู่ที่กิโลละสองร้อยห้าสิบบาท ราคานี้ถือว่า น่าซื้อครับบ่แพงช่วงนี้
ได้โลนึงแล้วบ่ไข่แล้วมา
ปาดไข่ล้วน เนี่ยเราเลือกไข่ล้วนก็มี เอา
ไข่
แล้วแต่ผู้มักครับ ฝั่งนี้ก็มีของอ้ายเราก็มีเด้อมื้อนี้เห็ด มีเห็ดปวกพร้อมปาดเพิ่นได้เห็ดปวกมานำมื้อนี้เท่าใดครับเห็ดปวกเนี่ย ห้าร้อยหนึ่งกิโลเนาะครับ โลละห้าร้อยเด้อครับ ห้านนี่เพิ่นมีเบอร์โทรนำเด้อนี่แหละครับตามนี้เลย มีของปลามีปลาแม่น้ำโขงครับ ของเพิ่นเบอร์เพิ่นเด้อเนาะครับเนาะ ตามนี้เด้อครับร้านเจียวแหวว ส่งทั่วไทยโทรสอบถามได้ครับต้องการสินค้าตัวใด เพิ่นขายทั้งปลาแม่น้ำโขงนะครับปลาโขงเป็นเห็ดตามฤดูกาลเป็นของตามฤดูกาลครับ โอ้หลายตัวเหมือนปลาติตัว หลายอยู่เด้อครับเห็ดอยู่ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับ มีทั้งเห็ดผึ้งท่ามแล้วก็เห็ดระโงกครับ กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับประมาณ
ล้างแล้วโลหนึ่งสามร้อยห้าสิบ จานจานละร้อยค่ะ
จานละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยครับเห็ดผึ้งทามเห็ดระโงก
เอาไปจานบอกคะ
หลายหลายหลายอยู่ครับมันอุ้ยเห็ดหลายครับตัวนี้ ฝั่งนี้มีทั้งล้างกับไม่ล้าง เพิ่นขายโลจังไดครับของเพิ่นมัน สองร้อยห้าสิบคือกัน โลละสองร้อยห้าสิบบาทครับ ลานดอกจานเขมราฐมื้อนี้เห็ดมาหลายหลาย มีทั้งเห็ดที่เพิ่นล้างให้แล้วกับบ่ทันได้ล้างเด้อครับ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เด้อครับ ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับ เป็นเห็ดระโงกโลละสองร้อยห้าสิบบาทครับ มื้อนี้เห็ดออกหลายๆครับ ป๊าดทางนี้ก็เห็ด เห็ดระโงกเห็ดระโงก เห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกเหลืองครับพุ่นนะ เพิ่นขายกันอยู่ที่โลละสองร้อยห้าสิบบาทเด้อครับ ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับ มาใหม่ๆเห็ดมาใหม่ๆ เห็ดระโงกเหลืองเพิ่นเป็นเห็ดรวมเด้อครับทั้งเหลืองทั้งขาวอ่ะเพิ่น รวมอย่างละครึ่ง บางอันก็เห็ดระโงกเหลืองเต็ม ของแม่ขายโลจั่งใดครับมื้อนี้
สองร้อยห้าสิบจ้า
สองร้อยห้าสิบคือกันครับ แม่เพิ่นกำลังคัดให้ งามๆใหม่ๆเด้อครับ อยู่ลานดอกจานเขมราฐครับ กิโลละสองร้อยห้าสิบบาท หรือผู้ใดอยากยกถุงใหญ่ก็ได้เด้อครับ ถุงใหญ่ๆก็มี
เบอร์โทรเอาอยู่บ่
ถุงละห้ากิโล เอาอยู่ครับแม่เทื่อมีผู้เพิ่นอยากโทรสั่ง
เอาบ่ ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามสามหนึ่ง
สามสามหนึ่ง
สามสองหนึ่งหนึ่ง
สามสองหนึ่งหนึ่ง คุณแม่หยังน้อครับ
คุณแม่แม่บุญ
แม่บุญ
แม่บุญจ้ะ
แม่บุญ ผู้ใดสนใจเด้อครับ สอบถามโทรมาสอบถามได้มีบริการส่งทั่วประเทศเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ส่งทั่วประเทศเด้อครับ
จ้ะ
ราคาสอบถาม
ทั่วประเทศไทยรถ
ครับผม
มันมีรถส่งนะ
อืม เพิ่นมีบริการส่งทั่วประเทศเลยครับ
มันอืดจะรถหั่นแหละเดี๋ยวนี้
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็โทรมาครับ เอาผู้ใดสนใจเห็ดระโงกครับเห็ด บ่ว่าจะเป็นเห็ดระโงกหรือว่าเห็ดผึ้งถ้ำหรือว่าเป็นของป่าอาหารตามฤดูกาลนะครับ โทรมาสอบถามได้ตลอดเพราะว่าสินค้าจะหลากหลายไปตามฤดูกาลนะครับ เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลมีอยู่เบิดปีขายอยู่เบิดปีครับ ตลาดลานดอกจานเขมราฐบ้านเฮา มีสุหลานครับ ช่วงฤดูเห็ดเพิ่นก็เห็ดเด้อครับ มีสุหลานเลยพี่นะ ป๊าดเห็ดผึ้งถ้ำเรา
เห็นข่อยไอ้นี่
หืม
ข่อยเห็นนั่นเจ้าลงแน่นี่
แม่นบ่ครับ
ย่างสองรอบแล้วบ่แม่นบ่
<laughs> มาแต่มาครับ <laughs> แม่นครับบ่ได้มานานละ ผมก็กลับมาเบิ่งทางนี้ช่วงหันไปอยู่ทางพู้นครับสกลพู้น ตัวนี้ปลาแม่น้ำโขง สดๆครับมีทั้งชำแหละมีทั้งอันนั้น ทั้งโตสด ผมเห็นเพิ่นเนี่ยลงจังหวัดใดเข้ามา <laughs> ร้านดอกจานเพิ่นเนี่ย ทางไหนครับโอ้ช่วงผมไปถือช่วงเฮ็ดเบิด บรรยากาศก็ถือว่าคึกคักอยู่ครับประมาณนี้ครับตลาดลานดอกจานเขมราฐ เพิ่นขายทุกวันนะครับขายทุกวันปลาแม่น้ำโขงก็มีซุมื้อคือกัน มีของปลาอาหารตามฤดูกาลครับ หอยขี้กระต่าย ปลาทางนี้เพิ่นหมานจนเหลืออยู่ไอ้จานหนึ่ง เหลือหนึ่งจาน ทั้งพี่ก็มีครับเห็ดผึ้งทามเห็ดระโงก มีหลายอยู่ครับช่วงนี้ผู้ใดสิเข้ามาลานดอกจานก็มาช่วงนี้ครับเห็ดป่ากำลังออก รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย เห็ดผึ้งทาม ผึ้งทามแมงจิรอ จิรอจิปม
ที่เจ็ดเรียบร้อย
ไอเห็ดเพิ่นจักบาทแม่เนี่ย
จานละร้อย
จานละหนึ่งร้อยบาทเนาะครับเห็ดผึ้งทามกำลังตอกปอกแตกแตกกำลังปอดปอดพอดีครับ กำลังพอดีแซ่บ ของป่าอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาช่วงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อครับ ตัวนี้มันคือเป็นสีนี่ครับมันเป็นหยังมันก่อนแม่ตัวนี้
แล้วแต่เพิ่นเป็นเกสรดอกไม้
อืมมันเป็น
เป็นผึ้งจ้ะผึ้งโพรงผึ้งนะ
อ๋อ เป็นตัวนี้เป็น
เขาบ่ได้บีบน้ำมันน่ะนะเอามาเบิดรังเบิดหัวมัน
ครับ เอามาทั้งหังทั้งหัวมันเป็น
แต่เป็นผึ้งแท้มันบ่แม่นมิ้ม
หัวน้ำที่ว่าเป็นหัวเกสรเนาะครับตัวนี้เนาะ
บ่แม่นมิ้มตัวนี้ผึ้ง
อืม
ผึ้งแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บีบเอาน้ำมันนะเอารวมมาทั้ง
ครับ ตัวนี้เป็นรังผึ้งป่านะครับผึ้งใหญ่ผึ้งหลวง บ่แม่นรังเมี่ยมครับตัวนี้เพิ่นเอามาเบิดด่างมันเลย บีบเองครับตัวนี้ ราคามีหลายราคาครับมีตั้งแต่ร้อยหกสิบ ถึงสองร้อยประมาณนี้ครับ เออรอบนี้เงียบๆครับเพิ่นว่ารอบเช้าคนหลายหลายเพิ่นว่า ฝนมาตกย่ำครับก่อน
แม่น
ฝนไล่ลูกค้าครับ
คนไล่ลูกค้าตอนสิบเอ็ดโมง
ครับ เอาจักหน่อยเพิ่นเข้ามาอีกรอบใหม่ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
บรรยากาศประมาณนี้ครับ บรรยากาศตลาดท่าด่านลานดอกจานอำเภอเขมราฐของป่าอาหารตามฤดูกาลครับเพิ่นก็จะมี เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เบิดหน้าเฮ็ดหน้าอันนี้เดี๋ยวก็จะเป็นพวกจิรอเป็นหน่อไม้นะครับจิรอจิโปมบ้านเฮาหั่นล่ะไป มีของป่าอยู่เรื่อยๆครับ ที่ แอดมินเข้ามาเนาะ จะบ่ขาดเลยนะครับตลาดลานดอกจานเนี่ยเพิ่นจะมีของเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับตามฤดูกาล เดี๋ยวไปย่างเลาะเบิ่งทางนอกครับทางนอกเพิ่นก็จะมีขายอยู่ดอกแต่ว่าของบ่ค่อยหลายนะ บ่คือข้างในครับ ตลาดลานดอกจานนี่ก็ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดครับที่มีสินค้าของป่าอาหารตามฤดูกาลหลายที่สุดครับของอำเภอเขมราฐ เพราะว่าเพิ่นจะ เป็นจุดศูนย์รวมเลยครับของป่าอยู่นี่มีทั้งขายปลีกและขายส่งนะครับตามฤดูกาลเด้อพี่น้องครับ ที่ละรอบนอกก็บ่ค่อยมีหยังละ โอ้ถ้าเป็นช่วงเห็ดหลายๆครับแถวนี้ก็จะเต็มหมดน่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยมีครับมีแต่พวกเสื้อผ้าร้านทุเรียน เสื้อผ้าเป็นผ้าหมอห่อมเป็นผ้าแบบ ผ้าย้อมครามอิหยังจั่งซี้บ่พู้นอยู่ศาลาเพิ่นครับ แล้วก็จะมีร้านแตงโมแตงไทยมีไส้กรอกมีหม่ำอยู่สายข้างนอกครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ